สวัสดีครับผมคนนะครับวันนี้ก็วันนี้มากับวันนี้เมนูกับ แมงพริกทอดกับผมหรือว่าแมงแมงกินนทอดครับ มากับผมลองลองกันดู <coughs> มันจะมีตอนหน้าร้อนกับนั่นกับผมมันจะอยู่บนต้น ก็มาจะอยู่บนบนต้นอ่าบนต้นไม้ <coughs> ครับนี่ครับผม มาครับคำตัวๆเลยครับ อืม รสชาติมันจะกรอบๆมันๆครับผมมันก็คือ นะครับเป็นเมื่อแมลงตัวตัวไปกับผมนี่เกาใกล้ อืม ส่วนมากมันจะมีตอนหน้าร้อนครับผม เวลาหน้าร้อนมันจะมันจะอยู่ว่ามากินใบไม้ตอนตอนกลางคืน ส่วนมากก็จะลวกตอนตอนกลางคืนครับผมอันนี้มันมีแบบปั้นตัวเล็กอันนี้ครับ อันนี้ก็เรียกว่าแม่ แมงปิก ซึ่งอีกอีกแบบนึงก็เรียกว่าเป็นแมงปลัดที่ตัวใหญ่ตัวมันจะใหญ่ว่าว่านี่อีกหลายเท่าครับผมเราตัวเต้าว่าวัวแม่มือ อันนี้คือแมงปิกครับผม <coughs> กลางคืนมันจะมากินต้นไม้กินกินกินใบไม้ใบเนียง ใบตมหรือว่าในต้นยางกับใบหยดเกลี้ยงมันจะอยู่ใน กลางคืนครับผมวัวดงดงกันโลกได้กับวัววัวกำกำ นี่ครับผมนี่ก็ได้มาเยอะ อืมครับผม ครับผมกันครับมาแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันจงมุนเลยนะครับผม วันนี้มันก็จะบายแล้วจะได้มาก็ออก และมีกำลังใจทำคลิปต่อไปออกมาเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากครับผม มามามาครับ มาคำตาตามมา อืม กับคำตาตาเลย อืมอืม ครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนครับผมที่ให้กำลังใจผมมาที่ได้ทำคลิปต่อไปออกมาเรื่อยๆครับผม ถ้าว่าบรรยากาศตอนหน้าเลี้ยงทุกปีกับจะได้กินมาแมลงชนิดนี้ครับผมบางทีมันก็อยู่บนต้นไม้แต่ว่าต้นไม้อ่า แต่ว่าคนที่ขุดเป็นนั้น รังมันจะอยู่ใต้ดินมันจะมันจะอยู่ใต้ต้นไม้มันจะเป็นร่องเป็นรูการเราขุดรอบโคน ต้นไม้ต้นประมาณนี้ ประมาณต้นนี้ประมาณนี้ครับผม ประมาณต้นราวแต๊กนิ้วจี้เราเราเรากขุดได้รอบที่โคน มันจะอยู่อยู่ใต้ดินครับผม แต่พอกลางคืนมันจะออกมากินใบไม้ พอกลางวันมันจะอยู่มันจะลบ ลบอยู่ใต้ดิน กับปัจจัยกลางไม่รู้จะว่าตัวแมงกินนวลไม้แต่บ้านแต่บ้านพวกมันภาคใต้ก็จะว่ามาแรงพริกกับจานิดนี้ อืมครับ บุ้มกับคำคำเต้าแล้วครับพริกลูกโดด อืม ลูกแตง มันจะมีความ มันมันกรอบกรอบ แต่ว่าตัวกับตัวนี้ที่ว่ามันมีใกล้กันแล้วกินไปเลยกับมันยังมันมันไปเลย อืมถ้าตัวนี้ตัวนี้ได้ได้มีใกล้แล้วอ่ะ แล้วมันมันกรอบกรอบ กินได้เรื่อยๆครับแต่ไม่เบื่อกินได้เรื่อยๆมันจะมันมันเค็มเค็ม อ่ากรอบกรอบไม่เราเตียวได้ได้เครื่องไม้ไปแล้วครับได้ซีอิ๊วได้ พริกไทยได้แกงว่างกับมันกับรสชาติดี ครับนี้ครับบรรยากาศวันเย็นเย็นๆนี้ครับ อากาศกว้างกว่าฝนแรงวันนี้ อ่าครับ แมงพริกกับแมงพริกครับผมอ่ากินได้ปีละครั้งครับผมหนึ่งปีมีมีครั้งเดียว อืมครับผม กล้องแต่ปีละครั้งกล้องดีปีปีปีละครั้งครับ ก็ครับมันเด้งครับปีละอุ่นอันนี้อันนี้ก็ปีละมีปีละอุ่น ตัวตัวนี้เราบอกใกล้ได้ตัวนี้ มันมา กับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมานำไปเรื่องมาไม่ผมก็เอาคลิปมาหน่วยเดี๋ยวครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณเป็นกำลังใจให้ผมและนำคลิปออกมาเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากครับ